คำถามถูกทำร้ายด้วยวาจาทุกวันเหมือนจะเป็นบ้าตายไม่มีเวลาให้คิดเป็นบุญเป็นกุศลจะทำอย่างไรดีทำใจให้เชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญไม่ได้เพราะจิตเป็นอกุศลอยู่ตลอดคำตอบใครเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมจริงๆจ,จะกลัวและเห็นโทษเห็นภัยของสังสารวัตว่าน่าพรั่นพรึงเพียงใด กำบางชนิดเมื่อกำลังให้ผลนั้นเขาให้ผลด้วยการเล่นงานขนาดไม่ให้ตั้งตัวติดหรือขนาดสันคลอนศรัทธาในความดีทุกรูปแบบที่เคยเชื่อนอรกสวรรค์นิพพานบุญธรรมกรรมแต่งก็พานอยากจะเลิกเชื่อกันอย่างสิ้นเชิงเห็นเป็นเรื่องงมงายหรือกระทั่งหันมาเป็นฝ่ายตรงข้ามกับทุกศาสนาไปเลย จุดเปลี่ยนของความเชื่อของคนเรามักเกิดขึ้นเมื่อประสบวิกฤตหรือเรื่องเลวร้ายซ้ำซากยากจะเยียวยาจิตใจที่ท้ายคำถามคือทำใจให้เชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญไม่ได้เพราะจิตเป็นอกุศลอยู่ตลอดนั้นเป็นส่วนที่ผมเติมเข้าไปในคำถามเดิมนะครับเพราะความจริงมันเป็นอย่างนั้นคนเราพอจิตใจกำลังตกต่ำกำลังหดหู่ กำลังท้อแท้ทรมานอยากไปยกกร,รมดีกรารชั่วแต่หนไหนมาพูดเลยฟังแล้วไม่เข้าหูหรอกถึงเคยอยากเชื่อก็เปลี่ยนเป็นอยากเลิกเชื่อได้มาว่ากันถึงต้นเหตุปัญหาธรรมชาติของการอยู่ร่วมกันธรรมชาติของกรรมสัมพันธ์จะมีใครคนหนึ่งถูกเอาเปรียบหรือถูกกดขี่ หรือถูกกระทำต่างๆนานาเสมอหายากครับที่จับสองคนหรือมากกว่านั้นมาอยู่ด้วยกันแล้วทุกฝ่ายแฮปปี้ทั่วหน้าต่างฝ่ายต่างผูกสมัครรักใคร่กลมเกลียวไม่มีใครเอาเปรียบใครไม่มีใครทำตัวใหญ่กว่าใครมีแต่ช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นอยู่ด้วยความปรองดองในวงเล็บมีจริงนะครับชีวิตในอุดมคติแบบนั้น แต่หายากหายเย็ยนเหลือเกินปิดวงเล็บที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะกรรมดีกรรมชั่วของแต่ละคนทำมาไม่เท่ากันจึงเกิดช่องว่างขึ้นเสมอและในช่องว่างนั้นมีธรรมชาติของการเป็นใหญ่และเป็นรองเกิดขึ้นเป็นเงาตามตัวซึ่งนั่นก็ทำให้เกิดการวนเวียนในวัฏจักรที่ซ้ำไปซ้ำมาบางโอกาส เรามีสิทธิ์เป็นผู้กระทำก็ได้สั่งสมความสะใจว่าเราเหนือกว่าบางโอกาสเป็นฝ่ายถูกกระทำก็ได้สั่งสมความเกลียดชังน้อยเนื้อต่ำใจไปแทนและแล้ว,ลวด้วยกฎแห่งการสนองกลับแห่งกรรมวันหนึ่งผู้กระทำก็ต้องกลายเป็นผู้ถูกกระทำเข้าให้บ้างแต่ไม่ค่อยแน่ว่า ผู้ถูกกระทำจะมีกำลังใจสั่งสมบูรณ์ไปเป็นฝ่ายกระทำเขาบ้างหรือเปล่าผู้เป็นฝ่ายลงมือทำร้ายร่างกายหรือจิตใจคนอื่นเป็นนิดนั้นย่อมมีเงามืดติดตามตัวไปเห็นได้จากชาติปัจจุบันว่าหน้าตาครํำเคร่งมีความไม่น่ารักไม่น่าใกล้ชิดไม่น่าคุยด้วยนานนักนี่เป็นสิ่งที่เห็นได้ในปัจจุบันทันตา ไม่ต้องข้ามภพข้ามชาติไปไหนถึงแม้บุญเก่าจะบรรดาให้เขาสวยหล่อเพียงใดเปลือกนอกที่ห่อหุ้มไว้นั้นก็ไม่อาจช่วยพยุงได้นานเลยกระแสะความน่าชิงชังจากภายในจะคล้ายนามแหลมหน้าระคายที่ผุดยื่นออกมามา,มากหน่อขึ้นทุกวันจนในที่สุดเมื่อน้ำเลี้ยงแห่งบุญเก่าหมดเขาจะเหลือแต่ความสุดโทมเป็นที่ปรากฏชัด อีกประการหนึ่งในที่สุดวิบากกรรมจะกดหัวเขาลงไปอยู่เบื้องล่างแล้วมีคนขึ้นเหยียบบ้างอาจเป็นตัวเราที่เคยถูกเขากระทำแต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนอื่นที่อยู่ในแวดวงโคจรกรรมทำนองเดียวกับเขาเวลาพระพุทธเจ้าจะสอนเรื่องกรรมวิบากท่านจะให้ข้อมูลความจริงเป็นกลางๆอย่างนี้ไม่ใช่เพื่อให้เราไปสมน้ำหน้าใคร เพราะการสมน้ำหน้าก็คือการได้ส่วนบาปของเขามาเปื้อนจิตเราแต่เมื่อเรารู้ข้อมูลตามจริงนี้จะได้วางใจเป็นอุเบกขาว่าใครทำอย่างไรก็ต้องได้รับผลอย่างนั้นและนี่ไม่ใช่เพื่อให้เรามองออกไปนอกตัวอย่างเดียวไม่ใช่ให้เห็นแต่ว่าคนอื่นเขาจะต้องไปเสวยกรรมที่เขาทำมาเราเองแม้ปัจจุบันนี้ ก็ยังเสวยกรรมที่ทำไว้แต่ก่อนเช่นกันขอให้คิดว่าเราจะไม่มาหยุดภายใต้การเบียดเบียนด้วยวาจาเช่นนี้เลยหากเราไม่เคยเบียดเบียนใครด้วยวาจาเป็นนิดมาก่อนต่อให้มีฐานะต่ำต้อยต้องเป็นฝ่ายรับใช้ใครก็จะไม่พบเจอนายที่โหดร้ายเป็นอันขาดแต่เพราะเราเคยสนองตัญหา เคยทำกรรมด้วยการช่วยโอกาสจากช่องว่างทางฐานะมาก่อนก็จึงต้องได้รับผลเช่นนี้สำหรับหลายคนที่จำต้องทนเสวยทุกอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงนั้นน่าเห็นใจครับไม่มีคำแนะนำชนิดเสกปิ้งเดียวทุกสิ่งที่เลวร้ายหายวับไปกับตาคงต้องนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาทดลองคือให้โต้ตอบคนพูดร้ายด้วยการพูดดี ให้โต้ตอบคนไร้ศีลด้วยศีลสัตว์ด้วยการทำเช่นนี้ประการแรกเราได้ชื่อว่าเป็นผู้สร้างขันติบารมีประการที่สองเราได้ชื่อว่าใช้กรรมชั่วเก่าโดยไม่สร้างกร,รมชั่วขึ้นใหม่ประการที่สามเราได้ชื่อว่าเป็นของจริงเป็นตัวอย่างให้คนชั่วเห็นว่าโลกนี้ยังเป็นคนดีกันได้ แม้ถูกหัวเราะเยาะหรือถากถางว่างโง่แค่ไหนข้อสุดท้ายนี้ถ้าเราสั่งสมบารมีจนเกิดพลังมากพอก็สามารถอาศัยอธิษฐานโดยอ้างเป็นสัจจะได้เช่นเราโต้อตอบคนมีวาจาชั่วร้ายด้วยวาจาดีงามมาครบสามเดือนซึ่งเป็นกรรมอันคนทั่วไปทำได้ยากขอสัจจะความจริงนี้จงทำให้เขาสำนึกผิด และกลับใจมารู้สึกดีพูดกับเราดีขึ้นด้วยเถิดโลกเรากำลังเต็มไปด้วยคนท้อแท้ที่จะทําความดีครับต่างฝ่ายต่างเป็นตัวอย่างในทางเสื่อมจึงไม่ค่อยมีกำลังใจอยากต่อสู้ความชั่วร้ายภายในตนเองกันสักกี่คนอธิษฐานให้เริ่มที่ตัวเราเถอะถึงแม้จะเป็นคนเดียวในตำบนก็อาจเปรียบได้กับน้ำหยดเดียว ที่หย่อนจุ่มลงไปในสระใหญ่แล้วกระจายวงคลื่นออกไปทั่วสระในที่สุด